สวัสดีครับ วันนี้ผมจะลองเอาเครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง เช็คโค้ด แล้วก็เช็คสถานะของเครื่องยนต์และ เซนเซอร์ต่างๆ ของรถ Jeep grand cherokee โฉม แซด เจ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเสียบปลั๊ก ไปที่ตัวรถ On Switch ครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่หน้าเมนูเหมือนเดิมครับ แต่ผมจะเลือกเป็น โอ บี ดี ทู นะครับ Write Data เนี่ยครับ สามารถดูได้ครับ แต่ตอนนี้ค่ายังเป็นศูนย์หมด อาจจะยัง ยังเป็นที่ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ มีทั้งหมดสามหน้าครับ ดูอุณหภูมิความร้อนได้ ดู อ่า Engine Speed ดูได้จนถึง Intake Air ครับ Oxygen Sensor โอ ทู Sensor ครับ ดูได้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกแล้วเข้าใหม่เพื่อให้ เครื่องมือเชื่อมกับตัวรถอีกรอบครับ อ่า ผมจะกดเข้าไปที่ Write Data นะครับ เพื่อดูสถานะครับ อ่า ค่ามาหมดแล้วครับ เนี่ยครับ ผมจะลองเช็คโค้ดลองดูนะครับ อ่า เช็คโค้ดขึ้นครับ ลบโค้ดได้ อ่า อันนี้ครับ น่าจะเป็นตัวทดลอง น่าจะเป็นตัว test Oxygen Sensor ครับ หรือว่า โอ ทู Sensor นะครับ ไอตัวนี้คือตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือมันเช็คได้หมดครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ